ค่ะวันนี้มาลงคลิปให้ชมนะคะว่าหายไป2วันเป็นอะไรนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณน้องสุภาพรด้วยนะคะที่สนับสนุนมานะคะแม่นกได้ไปซื้ออาหารเม็ดหมาแล้วก็ ทรายแมวนะคะสั่งจากในเมืองมานะคะ ตอนนี้ทำคลิปเสียงเวลาประมาณ6โมงเช้านะคะตื่นขึ้นมาก็ อันนี้จ้างคุณตาสำล้อนะคะเอามาส่งที่บ้านเพราะมันหนักมากนะคะทรายแมวนะคะ ก็เอาเข้ามาทีละถุงนะคะเพราะว่ายกทั้งหลังเข้ามาไม่ได้นะคะหนักมาก ขอให้น้องสุภาพรและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปนะคะ แล้วก็ เด็กๆในบ้านวันนี้ เอาที่นอนที่คุณยายหมอนะคะซื้อไว้ให้ตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะ อุโมงค์นะคะอุโมงค์ เห็นอากาศเย็นๆก็เลยเอาออกมานะคะ อันนี้มันของเด็กๆในบ้านนะคะ ก็พวกเขาก็ไม่คิดว่าพวกเขาก็จะนอนแบบช่องใครช่องมันดีๆนะคะ แล้วก็เอาก่อนที่เขาจะนอนเนี่ยก็ให้เด็กๆในกรงได้เล่นอยู่นะคะ เอาเด็กๆในกรงออกมาได้เล่นอยู่ พอเด็กๆในกรงเล่นเสร็จก็เอาเขาเข้ากรงแล้วก็ เอามาเรียงให้เด็กๆพี่ๆนอนนะคะ แม่นุกไม่สบายนะคะไม่สบายเสียงก็ไม่ดีแล้วก็ ไม่สบายเพราะว่า นี้ก็อยู่ในกรงตอนที่น้องๆเขาเล่นเนาะ2ตัวเหมียวเล็กกับอิงฟ้า สงสัยจะเป็น โรคลำไส้อักเสบมันกำเริบนะ เพราะว่าแม่นุก ไม่กินอะไรท้องก็อืดนะคะอืด กินนิดเดียวก็อืดกินมากยิ่งไปไม่ไหวเลยนะคะกินมากยิ่งแบบ จะอ้วกเลยนะคะจะ โอ้ทรมานนะคะแม่นุก เป็นลำไส้อักเสบหรือเป็นโรคกระเพาะกันแน่นะ ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยนะคะเชื่อไหม คลินิกที่เคยไปอ่ะ เขาปิดนะคะเพราะว่ามันมีงานประจำปีที่ตลาด ที่นุกถ่ายให้ดูตอนที่นุกไปรอรับทรายแมวอ่ะนั่นแหละ มันมีงานประจำปีที่ตลาด ไม่รู้ว่าคุณหมอจะมาวันไหน ก็ทรมานนะคะเพราะว่า ไม่กินท้องก็อืด กินนิดเดียวก็อืดแล้วก็ ยิ่งกินจนอิ่มเนี่ยยิ่งอืดอืดเลยอืด ข้าวเหนียวนี่แตะไม่ได้เลยค่ะกินไม่ได้เลย ท้องอืดเลยนะคะอืดมาก ทรมานค่ะ ทรมาน ทำให้ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ นอกจากเคลียร์เด็กๆแล้วก็ทั้งฝนมันตกด้วยค่ะ เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ อ๋อ อิงฟ้า อิงฟ้าอยู่ในกรง ให้น้องเล่นนะลูก เช้านี้ก็เลย รีบทำคลิปนะคะ รีบทำคลิปตอนประมาณตื่นขึ้นมา 6 โมงค่ะ ว่าจะทำตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็ง่วงนอนก็หลับนะ จิตใจมันไม่โอเคนะคะ ก็เลยไม่ทำ พ่อแม่ก็คงจะสงสัยอยู่ว่าเป็นอะไรหายไปไหน ทำไมไม่ลงคลิปเนาะ ไม่ได้ลงคลิปแต่ไม่ได้อยู่เฉยๆเลยนะคะ ไปนู่นไปนี่ไปหาเด็กจร ไปหาน้องที่ถนนมิตรภาพนะคะ จะมีคลิปให้ดูนะคะ คือจริงๆก็อยากส่งข่าว จริงๆก็ไม่อยากส่งข่าวสองอย่างค่ะ เพราะว่ามันยังไงล่ะ มีดราม่านะคะ มีดราม่าว่าทำไมไม่ช่วยเหลือมาอะไรเงี้ย ก็ถ้าบางครั้งถ้ามันช่วยได้ไม่เกินตัว หนูก็อยากทำนะคะ ตอนนี้ก็ปรึกษาคุณน้าอยู่อะค่ะ ปรึกษาคุณน้าอยู่เรื่องช่วยเหลือเนี่ยค่ะ กรง หาที่วางกรง ซื้อกรงสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ กำลังคิดอยู่นะคะ วันนั้นก็ไปกับแม่น้อยเอาบ้านหลังเล็กไปไว้ให้ ก็คุณยายหมอเคยซื้อไว้ให้นะคะ ก็ท่านคงไม่ว่าอะไร เพราะว่าเอาไปให้เด็กๆหลบฝนนะคะ เด็กๆที่มิตรภาพนะคะ ก็มันก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ วันไหนได้ช่วยเหลือรับน้องมาก็เอากลับคืนมานะคะ บรรยากาศเมื่อวานมันก็จะเป็นประมาณว่าฝนกวนมากนะคะ ฝนกวนมาก เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก ตกแบบปล่อยๆนะคะ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก กวนมากค่ะ ฝนแบบ มันก็เป็นพายุนั่นแหละ ก็สงสารชาวไร่ชาวนาที่เขาตากข้าวเนาะ ข้าวนี้ถ้าโดนฝนนี่ก็หมดราคาเลยนะคะ ชาเย็นกับบัวขาวกินขนมไหม ข้าวถ้าตากไว้แล้วโดนฝนเนี่ยหมดราคาเลยนะคะ แค่โดนฝนแค่ครั้งเดียวก็หมดราคาแล้ว คนที่เขาจะซื้อเขาก็ดูออก เขาก็ไม่อยากซื้อ ต้องได้ขายแบบบางครั้งที่ขายออกได้ก็ต้องได้ขายแบบขาดทุนนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็มันตกได้ตกดีเนาะ เข้ามาหาตุ๊กตาดูนะคะ ตุ๊กตาก็ไม่ได้ออกไปเมื่อวานตอนกลางวัน แต่ว่าเมื่อคืนนี้แม่นกเอาเขาออกไปเดิน เพราะฝนมันหยุด วันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยมี ตกเยอะแล้วนะคะ วันที่7กับวันที่8อะ ฝนตกตลอด ตกปล่อยๆนะ เป็นห่วงเด็กๆ ที่ถนนมิตรภาพนี้คลิปใหม่นะคะ ไม่ใช่คลิปเก่าถ่ายเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปหาพวกเขาครับ มันจะมีคลิปให้ชมอยู่ ก็ ขอร้องว่าอย่าดราม่านะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้ได้ยินแม่นุกพูดไหมคะ แม่นุก ร่างกายแม่นุกไม่โอเคเลยนะคะ ไม่โอเคเลย ทั้ง เลี้ยงแมวมานี่ได้2โรค3โรคเลยนะคะ น่าจะเป็น ทั้งโรคกระเพาะทั้งลำไส้ใหญ่อักเสบ แล้วก็ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เพราะว่ามันยกหนักนะคะ ยกหนัก ยกผิดท่าผิดทางด้วย แต่ก่อน ถุงขยะเด็กๆมันจะอยู่หลังบ้านนะคะ ยกออกมาหน้าบ้าน หิ้วออกมา ถุงดำอ่ะ ตอนหลังๆที่ว่าตัวเองอ่ะ ดูมะขามกับพี่น้องของเขาค่ะ มะขามกับส้มโอ ตอนหลังๆที่ตัวเองเป็นปวดจนได้ไปหาหมอ ปวดหลังแหละ ก็ย้ายที่เอามาไว้แถวๆหน้าบ้าน ถุงขยะเด็กๆ ก็เลยเป็นอาการท้อแท้ เป็นแบบ โอ้โห ถ้าฉันเป็นอะไรไปนี่ เด็กๆจะอยู่ยังไงนะ ก็คิด แล้วผ่านทำให้เราไม่มีกำลังใจแล้วก็ ไม่อยากทำคลิปเลย ไม่อยากทำอะไรเลย แต่ว่า อยู่กับเด็กๆเหมือนเดิมค่ะ ทำกับเด็กๆเหมือนเดิม อันนี้น้องมะขามนะคะ น้องมะขามน่ารัก หูพับนะคะ เป็นแมวที่ ช่วยมาจากทุ่งนา มะขามมะนาวส้มโอ ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงแตกต่างจากพี่น้องของเขานะคะ หูเขาจะเล็กๆ แล้วก็นี่พับลงเนี่ย ดูแมวตัวอื่นเขามาเป็นหูพับน่ะ ดู แต่ว่ามะขามเป็นนะ <coughs> เมื่อวานให้อาหารพวกเขาแล้วก็ได้ถ่ายคลิปพวกเขาเอาไว้ เดี๋ยวนี้มันมืดเร็วแล้ว มันเป็นหน้าหนาวแล้ว แต่มันก็6 โมงบางทีก็ยังไม่สว่างเลย อากาศเริ่มเย็นนะคะ อากาศเริ่มเย็น ยิ่งฝนมาพาหนาวมาด้วยนะคะ น้องมะขาม นวดอะไรนะ ใครเนี่ย โอ้ย ใครเนาะนี่ สายไหม เฮง อันนี้ใครนี่ โซดา สีนินสีทอง อัญชัน แล้วก็มาติน อันนี้เฮงเฮง เด็กๆในกรง อีกกรงหนึ่งนะคะ แต่ละกรงจะยาว 6 เมตรนะคะ แต่ว่าความกว้างมันได้แค่เมตรหนึ่งตามสภาพบ้านนะคะ แล้วมาดูเด็กๆนะคะ ที่ว่าเอาบ้านหลังเล็กมาให้นะ ใส่รถเก๋งไม่น้อยมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ตอนเย็นแล้วนะคะ พอช่วงกลางคืนวันที่ 7 ฝนก็ตกนะคะ วันที่ 8 ก็ตกอีก นุกมาหาเด็กๆทุกวันนะคะ ปรากฏว่าพวกเขาไม่เปียกนะคะ พวกเขาไม่เปียก ไม่เปียกสักตัวเลย แม่นุกลองจับลองอุ้มเขาดู อุ้มเขาก็อุ้มได้นิดนึงค่ะ เขาก็ดิ้น เขาก็คงจะไม่อยากให้เราอุ้มเขานานนะ ก็เคยได้อุ้มได้จับเขาอยู่นะคะ อาหารเปียกก็เอามาส่งทุกวันนะคะ วันละ2ซอง อาหารเปียก อาหารเปียกเด็กๆก็กินทั้งที่บ้านกินทั้งที่นี่นะคะ ก็ขนาดนุกขออาหารเปียกนะคะ ส่งที่อยู่ไว้ให้ในคลิปก็ไม่มีท่านใดช่วยเหลือมาเลยนะคะ เด็กๆที่นี่เขาก็กินอาหารเปียกเขาคงจะอิ่มท้องนะคะ เขาชอบนะคะ ชอบอาหารเม็ด แม่นุกก็ให้เหมือนกันนะคะ อาหารเปียกก็ทิ้งไว้ให้ ฝนตกเมื่อวานนี้นะคะ กินกันไป2ซอง3ตัวนะคะ แล้วแม่นุกก็เอาอาหารเม็ดไว้ให้นี่น้อง แต่ใส่เสื้อกันฝนไปค่ะ ใส่หมวกกันน็อกไปมันอันตรายค่ะ บนถนนมิตรภาพเวลายิ่งฝนตกด้วยนะคะ แต่ก็ต้องไปสงสารนะคะ สงสาร แล้วก็มาแวะมาหาเด็กๆจรนะคะ ที่เคยมา จริงๆแม่นุกไปทุกจุดมาทุกวันนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ วันไหนว่างวันไหนมีเวลาเยอะอย่างวันหยุดเนี่ยแม่นุกถึงจะได้ถ่ายคลิปนะคะ อันนี้ก็ตอนกลับบ้านนะคะไปถ่ายแม่น้ำตรงนี้ หนองน้ำค่ะ ตรงนี้เขาใช้ลอยกระทงแต่มันผ่านไปแล้วแหละแม่นุกไม่ได้มาลอยกระทงกับเขาหรอก กลับมาบ้านนะคะ เด็กๆ เจ้าสีเทาดูมาช้ากว่าเพื่อนนะคะ สีเทาหิวนะคะ มาช้ากว่าเพื่อน เดี๋ยวแม่เอาให้กินนะคะ กับสีส้มนะคะ กลับมาในบ้านเด็กๆก็ยัง <laughs> เด็กๆในบ้านก็ยังนอนนะคะ นอนที่ใครที่มันเหมือนเดิมนะคะ ก็แม่นุกก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ คำพูดคำจาของแม่นุกคำไหนที่พูดไปแล้วผิดอกผิดใจไม่ถูกอกถูกใจท่านใดแม่นุกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ